เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน อืม ตอนนี้ อ่า ไอ้หนุ่มคูโบต้าก็โอ้ยมันก็มีความสุขดีแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า มันก็มีความสุขดีแล้ว ในเมื่อมันไปได้แล้ว ในเมื่อมันทำใจได้แล้ว ในเมื่อมันมีคนใหม่แล้ว แต่ก็ไปตามรังควานมันนะครับ ทีนี้ ไปตามรังควานยังไงครับ ให้ลูกล่ะครับ โทรไปหาอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า นะ อยากให้ไปเป็นพยานให้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพราะอะไรครับ ให้ลูกไงโทรไปครับ ตอนนี้ในนิทานเรื่องนี้ อ่า นะครับนะ มันก็อยู่เมาะๆแม่ๆของมัน นะ หากินไป ไม่ว่าจะเป็นเงินแต่ละเรือนแต่ละเรือนที่โอนให้อะไรครับ โอนให้ลูกในนิทาน มันก็โอนให้ทุกเดือนทุกเดือน แต่ปากมึงบอกว่ามึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โออีควาย ในนิทานเรื่องนี้ ตบปากสิ ถ้ามึงบอกว่ามึงเลี้ยงเดี่ยว มึงเลี้ยงกี่เดือน มึงไม่ต้องเอาเงินกับเขา อ่า มึงไม่ต้องไปเอาเงินกับอดีตสามีมึงจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อ่า นะ นะ มึงต้องไม่ต้องเอาไปเอาเงิน เห็นไหมครับ มันย้อนแย้งกันทุกสิ่งทุกอย่างครับ อ่า นะครับ ให้อะไรครับ ไอ้หนุ่มคูโบต้าให้รถไถไป ให้แต่ในนาม อ่า ให้แต่ในนามนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่า ให้แต่ในนาม เพราะอะไรครับ กรรมสิทธิ์ มันก็เป็นของมันเหมือนเดิม อะไรนะ อ่า อ่า ใบมอบอำนาจ หรืออะไรก็เป็นชื่อมันเหมือนเดิม จะขายจะอะไรก็ไม่ได้ครับทีนี้ พี่อุ้ยสวัสดีครับ คุณลำไยสวัสดีครับ จะขายจะอะไรก็ไม่ได้ทีนี้ เพราะอะไรมันเป็นชื่อมันทีนี้ ให้แต่ในนามทีนี้ <coughs> เห็นไหมนะครับ ในความเจ้าเล่ห์ของมัน ขายก็บ่ได้ปะนี่ เพราะว่าแม่นข่อยบ่ขายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินเนี่ยเนาะ ขายแล้วไม่ได้ยังเกิดขึ้นบัดนี้ บ่ได้ยังเกิดขึ้น บ่ได้ต่อตีนต่อมือหยังเลย อืม แล้วบ่ได้ไถรับจ้างกับไถของผู้เจ้าแม่นบ่ล่ะ ขายแล้วบ่ได้หยังเลยบัดนี้ เอ้า เออบ่ได้หยังเลย เงินก็บ่ได้พอบาทบัดนี้ เอาไปใช้ดีปัด แต่ของมันไม่ไม่ใช้ได้บัดนี้ เอาแต่ของบักอันนี้ไปใช้เพราะอะไรครับ นี่ก็แบ่งกันทีนี้ อืม นี่ก็แบ่งกันบัดนี้ ตอนนี้ก็ให้ลูกแล้วโทรมาทีนี้ เมื่อก่อนมันก็อะไรครับออกมาพูดว่าอะไร เมื่อก่อนโอ้บล็อกทุกช่องทางเลย อ่าบล็อกทุกช่องทางไม่ได้ติดต่ออะไรได้เลย นะ ก็เมื่อรู้ว่า โอ้ มันมีคนใหม่แล้ว เออในเมื่อมันโสดแล้วมันมีคนใหม่แล้วเอาหย่ากันแล้วใช่ไหมล่ะมันจะมีคนใหม่มันก็เรื่องของมัน จะไปอิจฉามันทำไมล่ะทีนี้ ยามจากป่าบ่คือจากป่าแท้ อืม อืม อันนี้แหละครับ เออมันเป็นแบบนี้ครับ ยามจากป่าไปจากป่าบัดนี้ <laughs> เออ ในเมื่อมันมีความสุขแล้วมันมีคนใหม่แล้ว ไอ้ลูกโทรมาหาเดี๋ยวบัดนี้เมื่อก่อน เมื่อก่อนเอ่อโทรไปหาลูกก็ไม่รับบัดนี้อ่าจะเอาเงินไปให้ลูกก็ไม่ให้ลูกเอาบัดนี้ โอ้ยตอนนี้เอามาเลยเงินเอามาเลยบัดนี้เอาคือเป็นจังซั่นล่ะบัดนี้ อืม เพราะอะไรครับ อะไรนะอยากให้คนเห็นว่า โอ้ใจมันเนี่ยอยากให้อะไรไปสัมมารีเทเมานะจะไปกินเหล้าเมายานะ อ่าอยากให้ เอฟ ซี เห็นแบบนั้น ก็มันเป็นแบบนี้แหละค่ะหนูถึงเลิกค่ะ นะหนูทนไม่ได้จริงๆค่ะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะบาท <laughs> แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะบัดนี้ เห็นไหมครับ กรีดยางเขาแก่นทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นคนกรีดบัดนี้ อ่าผัวอีตีนอุ้มหมูเป็นคนกรีดให้แล้วบัดนี้ <laughs> จะให้ เอฟ ซี เห็นใจ โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยมันก็แต่งเรื่องแต่งเล่าวไปแต่ว่า นะ มันก็แต่งเรื่องแต่งราวเป็นเลยเนาะ เฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนอายคนได้ไหม อันนี้ละเทวดาฟ้าดินเห็นใจและเทวดาฟ้าดินเห็นอยู่ อ่า นะครับ มันบ่ได้เป็นแนวนั้นจักเบ็ดเลยบัดนี้ อืม เห็นไหมล่ะ มันก็ มันก็อยู่ของมันได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้มันอยู่ เอ่ออยู่ได้แล้ว นะ ว้ายแต่ก่อนก็หายห้องท้องแตกแล้วครับจะได้เมียคืน <laughs> แต่งขันหาไปแล้วครับผู้เฒ่าผู้แก่ไปแล้วจักธูปจักเทียนแล้วครับปิวบน <laughs> <laughs> จากผู้เฒ่าผู้แก่หัวงอกหัวดำไม่รู้หรอกครับเตะจานคันหาเลยนะครับ <laughs> ปิววนเลยครับ <laughs> เออ มันเป็นตาสั้นเด้อ <coughs> มันเป็นอย่างนั้นได้บัดนี้ <laughs> อ่าบ่แม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาจุบเจือเด้อ <laughs> อ่าบ่แม่นธรรมดาได้นะครับ <laughs> เออนะ อืม อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า อะไรพี่วราวุธโอ้ย ได้นาผืนใหม่ นาดำผืนใหญ่ น้ำเมทุ่งด้วยอะไรนี่ ไม่ไปหานาหวาน น้ำแห้งหรอก อืม นะ <laughs> ได้หน้าผืนใหม่เลยที <laughs> หน้าผืนใหม่แย่กว่าเก่าวันนี้ <laughs> แต่ละกระบิ่งกระบิ่งเนี่ยโอ้บ่แม่นธรรมดาเด้อ <laughs> หน้าผืนใหม่น่ะแต่ละกระบิ่งเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้อไถก็บ่หมด <laughs> บ่แม่นกินหน้าขาวกำคือเก่าเด้อบัดนี้เออ กินหน้าขาวๆแล้วครับบ่แม่นหน้าขาวกำคือเก่าเด้อ <laughs> แต่ละกระบิ่งเนี่ยโอ้บ่แม่นธรรมดาเด้ใหญ่ขนาด <laughs> โอ้ยแต่มันสิลบไปคืนเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ยังว่าอยู่เด้มันบ่เข้ากรงเดิม เออมันเป็นนอนค้อนเดิมเด้อ <laughs> เออ นี่นะคะ ของที่มันเสียไปแล้วของที่มันบูดแล้วค่ะ ไม่กินค่ะ นะ ฟันธงค่ะ <laughs> บ่กินเด้อเพิ่นว่าเด้อพี่น้องก็มันบูดมันเน่านั่นน่ะ เออนะครับ ต่างคนก็ต่างออกมาตอบโต้กันแหละครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าต่างคนต่างมาตอบโต้กันพี่น้องนะ อ่ายังไงก็แล้วแต่นะครับนะสังคมเขารู้แล้ว อืมนะเวรกรรมมันมีจริงดังคำสาบานนั่นแหละนะ ครอบครัวก็วิบัติครอบครัวก็ชิบหายอย่างที่ เอฟ ซี เห็น